ส่วนตำรวจภูธรอำเภอลับแลนะคะก็ร่วมกับทางเทศบาลศรีมาศที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะปรับปรุงสีทางม้าลายให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะ ที่บริเวณหน้าโรงเรียนศรีพนมมาศในอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์พันตำรวจเอกสุเอกชินธนทรัพย์ผู้กำกับการสภ.ลับแลพร้อมด้วยรองผู้กำกับการรองสารวัตรจราจรสภ.ลับแลเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลศรีพนมมาศร่วมกันทาสีทางม้าลายให้มีความชัดเจนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนโดยการนำร่องที่บริเวณหน้าโรงเรียนและก็จะมีการขยายผลครอบคลุมในจุดสำคัญต่างๆพันตำรวจเอกสุเอกชินธนทรัพย์ผู้กำกับการสภ.ลับแลบอกว่าได้มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะที่รับผิดชอบโดยตรงงานด้านจราจรและกองช่างเทศบาลศรีพนมมาศให้ดำเนินการปรับปรุงทางม้าลายบริเวณจุดเสี่ยงในเขตเทศบาลอย่างเช่นบริเวณหน้าโรงเรียนตลาดและก็จุดสำคัญต่างๆเพื่อปรับปรุงให้ชัดเจนและให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน